เดี๋ยวจะให้จับในส่วนของไมโครเวฟจากชาร์ปนะคะมูลค่ารางวัลละ 1,790 บาท10รายชื่อค่ะ รางวัลของเราเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกทีแล้วนะคะในส่วนของรางวัลใหญ่ยังคงอยู่ค่ะ กับพลาสมาจากนะคะ LG 50 นิ้ว อันนี้จะเป็น10รายชื่อนะคะที่ได้รับไมโครเวฟจากชาร์ปค่ะ คุณอัมพรแสวงศักดิ์ค่ะคุณลำไพประวัติชัยค่ะคุณสุภานีสืบสุขค่ะ เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่นะคะรบกวน
ครับ ขอเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านนะครับ
ช่วยจัดให้หน่อยนะคะ
ยกกล่องนิดนึงนะฮะ
แล้วก็ขอเรียนเชิญตัวแทนจากซัพพลายเออร์นะคะหนึ่งท่านค่ะขึ้นมาจับรางวัลให้เราด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะเวลาของเราก็กระชั้นชิดแล้วในส่วนของการจับรางวัลใหญ่นะคะลุ้นกันได้เลยค่ะว่าใครจะได้เป็นในส่วนของผู้โชคดีค่ะกับรางวัลใหญ่ของเราที่เหลือนะคะตอนนี้ยังมีในส่วนของไมโครเวฟจากชาร์ปนะคะมูลค่ารางวัลละ 1,790 บาทนะคะอีก 20 รางวัลค่ะแล้วก็ทีวีจากชาร์ปนะคะรางวัลมูลค่าละ 2,990 บาทอีก 20 รางวัลนะคะเครื่องซักผ้าจากไฮเออร์ 3,990 บาท 12 รางวัลนะคะตู้เย็นไฮเออร์ 5,990 บาทอีก 8 รางวัลนะคะแล้วก็ LCD จากโตชิบ้า 32 นิ้วอีก 4 รางวัลรางวัลละ 9,990 บาทนะคะและรางวัลใหญ่ของเราเลยค่ะในส่วนของพลาสมาจาก LG นะคะอีก 1 รางวัลนะคะรางวัลละ 21,900 บาทค่ะ สำหรับรางวัลตอนนี้ที่กำลังจะจับนะคะจะจับเป็นในส่วนของไมโครเวฟจากชาร์ปนะคะ20 รางวัลค่ะ ล้วงลึกๆได้เลยนะคะตามความเคยชิน คุณแม่คิดลึกนะคะขำไปสักไกลเชียวหนูหมายถึงว่าล้วงรางวัลนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะได้ยินชื่อตัวเองแล้วนะคะก็กระโดดโลดเต้นดีใจได้แต่ถ้าเกิดว่าได้ยินชื่อไม่ถนัดอยากจะเช็คนะคะเราก็มีในส่วนของการ ประกาศผลรางวัลนะคะติดประกาศรายชื่อผู้โชคดีตามสาขาค่ะแล้วก็ส่ง SMS นะคะแจ้งให้เพราะฉะนั้นก็ขอสงวนสิทธิ์ด้วยนะคะจะให้คุณได้เข้ามารับสินค้าภายใน 60 วันนะคะนับจากวันประกาศด้วยผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจะต้องนำบัตรประชาชนนะคะมารับรางวัลด้วยตนเองนะคะ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของชาร์ปนะคะไมโครเวฟค่ะคุณวิเชียรคุมขำค่ะ คุณไตรศิริจันนิธรค่ะ คุณจุธาเคร่งวิทยาค่ะ คุณปัทมพรเย็นวารีค่ะต้องขออภัยด้วยหากอ่านชื่อและนามสกุลผิดพลาดนะคะคุณมนทการมั่งคงร่ำลีค่ะคุณวิภาเศรษฐพักค่ะคุณอธิราชสุทธิบุตรค่ะ คุณสุวิมลคงจรค่ะคุณอนันต์แซ่ตันค่ะ คุณวิชุเตทะจินค่ะ คุณละเอียดทำดีค่ะ คุณสมชายน้ำใจตระค่ะคุณยุพาหมอยาดีค่ะคุณรัชดากอสุนทรค่ะ คุณขจีมาศแสงสอนค่ะคุณกนิกาศรีสวัสดิ์ค่ะคุณกาญจนาด่านวิริยะกุลนะคะคุณจรัญสวินลิทองคำคุณรพีพันธ์โพสีและคุณกัญญาทองปลอดค่ะ20 ท่านนี้จะได้รับในส่วนของไมโครเวฟจากชาร์ปมูลค่ารางวัลละ 1,790 บาทขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและอีก 20 รางวัลค่ะทีวีจากชาร์ปนะคะมูลค่ารางวัลละ 2,990 บาทค่ะ ก็ใกล้แล้วนะคะในส่วนของรางวัลใหญ่ของเรา เด็กหญิงนันทิยาแก้วดอนรีค่ะคุณอาทิตย์ธนวิวัฒน์นะคะคุณมนตราหิรัญยลักษณ์ค่ะคุณประชุมธนเนตรค่ะคุณวิฟาวเจริญอินทรวงศ์ค่ะคุณนาตยาตันสาโรธค่ะคุณสุพจน์สอนโยธาค่ะคุณสมสวยจอยนนท์ค่ะคุณดวงใจรอดโพนค่ะคุณแสงเดือนสอนใจค่ะตรงนี้จะเป็นรายชื่อที่ได้รับนะคะทีวีจากชาร์ปด้วย คุณสุชาญ ขจรค่ะคุณสมเพชรไกรงามค่ะคุณพานุกลั่นหุ่นค่ะคุณสุกัญญา หลิวเครือค่ะ คุณประคองเชยโตค่ะ คุณชลอกิจทวีค่ะคุณดรุณีธนกุลวงศกุลค่ะคุณธัญญานุชรุ่งสว่างค่ะ คุณเชอรี่กาหลงค่ะและคุณสุภโชคพุทธิตรีภูมินะคะนี่คือ 20 รายชื่อที่ได้รับรางวัลนะคะทีวีจากเช้ามูลค่ารางวัลละ 2,990 บาทขอบคุณด้วยนะคะสำหรับตัวแทนจากซัพพลายเออร์ที่ให้เกียรติขึ้นมาจับรางวัลนะคะ
อ่ะและเชิญคุณครับมาเลยฮะ
อีกแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะที่ฉันจะทำการจับรางวัลนะคะในรางวัลที่
ครับ
4 แล้วก็รางวัลที่ 3 นะคะ
ครับ
เป็นรางวัลนะคะจากไฮเออร์นะคะ
ไฮเออร์
รางวัลที่ 4 ก็คือเครื่องซักผ้าจากไฮเออร์ค่ะแล้ววันที่ 3 ก็คือตู้เย็นจากไฮเออร์รางวัลของเราใกล้กระชั้นชิดแล้วอย่างที่บอกกับแฟนกับหญิงทั้งหลายเมื่อดิฉันจับรางวัลที่
อ่ะ
3 เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณหญิงจะมาปรากฏตัว
บนนี้เลยคุณหญิงจะขึ้นสู่ยอดเสานะฮะ
แน่นอนจ้ะ เชิญอัญเชิญก่อนนะคะในส่วนของคูปองค่ะ
ครับ ครับผมจับรางวัล
ทีมงานควรจะรู้ตัวตั้งนานแล้วนะคะ และลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะคุณวชิรศักดิ์กิตติพันธ์โสพลนะคะหรือว่าคุณก๊อฟค่ะเป็นผู้จัดการประจำภาคแผนกขายต่างจังหวัดของโตชิบ้านะคะให้เกียรติขึ้นมาจับรางวัลนะคะซึ่งเป็นรางวัลที่
ครับผม
4 แล้วก็รางวัลที่ 3 ค่ะกับแคมเปญนะคะเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีแสงทองอีเล็คโทรนิคส์ค่ะ
ครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
ให้คุณก๊อฟจับรางวัลที่ 4 นะคะมูลค่ารางวัล 3,990 บาททั้งหมด 12 รางวัลค่ะ
ครับผมคุณพี่ก๊อฟครับขออนุญาตเรียกคุณพี่ก๊อฟนะครับคุณพี่ก๊อฟล้วงถนัดไหมครับโอเคครับถนัดล้วงอยู่นะครับผมเชิญเลยนะฮะ อ่ะกี่ใบครับท่าน
12 ใบค่ะ
12ใบครับมาเลยฮะ
มีรายชื่อตัวเองก็ ไปติดต่อได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะเป็นการคืนกำไรให้กับผู้ลูกค้าจริงๆ
ครับผม ครับ หรือว่าถ้าเป็นชื่อเพื่อน ครับหรือว่าถ้าเป็นชื่อเพื่อนนะคุณพี่นะครับก็บอกกล่าวกันได้นะครับให้มารับของรางวัลด้วยครับเชิญครับ
ท่านแรกค่ะคุณณภัทรพิมเพชรค่ะ ท่านที่สองนะคะดาบตำรวจเฉลียวสายทองค่ะ ท่านที่สามคุณทองแดงทองลุ่งค่ะ ท่านที่สี่คุณชัยยุทธ กู้พระโนค่ะ ท่านที่ห้านะคะ คุณพิมพาพงษ์พิทยายุทธค่ะท่านที่หกคุณชัดชัยชัยราชค่ะท่านที่เจ็ดคุณพิสุทธิ์นะคะ นามสกุลอ่านไม่ออกบอกเป็นเบอร์นะคะ 081005100X ค่ะ คุณพิมพาอันนี้เป็นรางวัลซ้ำนะคะเดี๋ยวต้องรบกวนคุณก๊อฟจัดใหม่นะคะคุณวรรณาสุขใสค่ะ คุณผานิชใจชื่นค่ะ คุณอมรฉัตรชัยวิวัฒน์ค่ะคุณสิรินัชชากวิจิตรค่ะและรางวัลสุดท้ายนะคะคุณเทมิกาเตี้ยวทุยค่ะอันนี้จะเป็นผู้โชคดีทั้ง 12 ท่านนะคะที่ได้รับรางวัลเครื่องซักผ้าจากไฮเออร์นะคะรางวัลมูลค่าละ
ครับ
3,990 บาทขอแสดงความยินดีไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
และรางวัลที่ 3 ค่ะ
ครับ
ตู้เย็นไฮเออร์นะคะ
โอ้โห ครับ
5,990 บาท 8 รางวัลค่ะ
โอ้โห
ตื่นเต้นนะคุณโอ
จริงๆใกล้ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้อยากจะใส่เข้าไปบ้างแต่เราไม่มีเงิน
สิ
<laughs> อันนี้เป็นคูปองนะฮะที่ใครซื้อครบ5,000 บาท
5,000 บาทนะคะก็จะได้รับ1ใบ
ครับผม 5,000 บาท ใช่ครับ
ในการชิงโชคนะคะสำหรับท่านที่มีรายชื่อคุณก็สามารถนำบัตรประชาชนนะคะไปรับในส่วนของ รางวัลที่คุณได้นะคะ
ครับผม
8 ท่านนะคะ
นี่ตัวผมเล็กหรือตัวเขาใหญ่ครับเนี่ย ครับ
อนุญาตให้ใช้ศอกซ้ายทำงานได้นะคะ
นะครับอย่าแรงนะครับ
คุณจันสอนวงผู้ทองค่ะ
ครับผม
คุณพยาวสละค่ะ คุณธานนท์เกิดผลค่ะ คุณวาสนาสอนนุวัฒน์ค่ะ คุณนิตยาเสี่ยงฉีค่ะ คุณสวรักษ์ศรีเสาจันทร์ค่ะคุณสร้อยทองศรีนนท์มะวรค่ะ และคุณปราณีพวงไทยค่ะนี่คือ8รายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับตู้เย็นจากไฮเออร์นะคะรางวัลมูลค่า 5,990 บาทค่ะขอขอบคุณคุณวชิรศักดิ์ด้วยนะคะที่ให้เกียรติได้มาทำการจับรางวัลนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว